จบสิ้นคดีดีเจมะตูมรายงานตัวครั้งสุดท้ายหลังฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉินจัดปาร์ตี้วันเกิดล่าสุดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ทิดมะตูมหลังสึกจากการเป็นพระได้เดินทางเข้ารายงานตัวที่สำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานครเป็นครั้งสุดท้ายโดยที่ผ่านมาตลอด1ปีเจ้าตัวให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ทำผิดซ้ำและแม้คดีความสิ้นสุดแล้วจะยังเคารพกฎหมายพร้อมขอโทษอีกครั้งสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนั้นที่จะจำเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ไปตลอดชีวิตโดยมะตูมได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมระบุว่าวันนี้มะตูมได้เดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ฝ่ายคุมประพฤติเพื่อรายงานตัวเป็นครั้งสุดท้ายจากกรณีจัดงานวันเกิดฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉินเมื่อต้นปี 2564 และศาลตัดสินให้จ่ายค่าปรับพร้อมห้ามกระทำผิดซ้ำและต้องมารายงานตัวทุก3เดือนในระยะเวลา1ปีโดยตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาผมไม่ได้กระทำผิดซ้ำพร้อมตระหนักถึงข้อกฎหมายอีกทั้งยังให้ความร่วมมือกับทางสำนักงานพร้อมมารายงานตัวทุกๆ3เดือนจนครบ1ปีจนในวันนี้คดีความของผมสิ้นสุดลงแล้วแต่ผมจะยังคงเคารพในกฎหมายบ้านเมืองพร้อมทั้งมีความตั้งใจจะปฏิบัติและประพฤติตัวให้เหมาะสมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวมและสังคมต่อไปกราบขอโทษทุกท่านอีกครั้งสำหรับเหตุการณ์ที่จะเป็นบทเรียนของผมไปตลอดชีวิตและขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ตลอดนะครับขอบคุณจากใจจริงๆครับวันนี้จบสิ้นทุกคดีความแล้วครับถึงคดีความจะจบสิ้นแต่โรคระบาดยังคงอยู่เพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ